สำหรับข่าวที่ 3 เลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Israel นะคะ โดยอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Israel คือ กับ ปาเลสไตน์นะคะ มี สงครามกันนะคะ คือมีการสู้รบกันนะคะ แล้วก็ Israel นะคะก็ นะคะ มีหลายคนที่เขาถือคริปโตใน Israel นะคะ แล้วก็ตรงนี้ บริษัท Chain Argos นะคะ ก็บอกว่าถ้าหากดูในเรื่องของ transaction ในเรื่อง stablecoin แล้วก็มา track address ของ transaction นั้นดีๆอะค่ะ หลาย transaction นะคะ เป็น transaction ที่ มี ต้นตอนะคะ มีแบบ คนที่ทำการทำ transaction นั้นนะคะ ซึ่งแบบเป็นคนโอนกับคนรับโอนนะคะ ที่มาจาก Hamas นะคะ มาจาก Hezbollah นะคะ ซึ่งตรงนี้ Chain Argos ก็ บอกนะคะ บอกว่า นอกเหนือจาก Hamas แล้วก็ Hezbollah ก็ยังมี ISIS ด้วยนะคะ คือ อันนี้ก็เป็นคำเคลมของทาง Blockchain Analytics Platform หนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อว่า Chain Argos นะคะ เขารายงานการเคลมนะคะ โดยแบบว่า คือ ทาง Israel National Bureau นะคะ สำหรับในเรื่องของCounter Terror Financing นะคะ ก็คือฝ่ายของรัฐบาล Israel ในภาคส่วนของการปราบปรามการก่อการร้ายนะคะ ก็ เขาก็ตั้งชื่อแบบนั้นนะคะ ในฝ่ายเขาอะนะคะ แล้วก็ ฝ่ายนั้นของประเทศ Israel เขากล่าวหานะคะ บอกว่า กลุ่มทหารและกลุ่มการเมือง แล้วก็ Israel เขาก็ ชี้เป้านะคะ บอกว่าเนี่ยมีกลุ่ม Hamas มีกลุ่ม ISIS แล้วก็มีกลุ่ม Hezbollah นะคะ ถือหลายพันล้านดอลลาร์ที่เป็น stable coin นะคะ แล้วก็เขาก็บอกนะคะ บอกว่า ตรงนี้ มี นะคะ การโอนจาก Binance ไป wallet ย่อยๆนะคะ ซึ่ง wallet ย่อยๆเหล่านั้นเนี่ยคือ มีความเชื่อมโยงกับ Hamas นะคะ สำหรับข่าวที่ 3 เลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Israel นะคะ โดยอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Israel คือ กับ ปาเลสไตน์นะคะ มี สงครามกันนะคะ คือมีการสู้รบกันนะคะ แล้วก็ Israel นะคะก็ นะคะ มีหลายคนที่เขาถือคริปโตใน Israel นะคะ แล้วก็ตรงนี้ บริษัท Chain Argos นะคะ ก็บอกว่าถ้าหากดูในเรื่องของ transaction ในเรื่อง stablecoin แล้วก็มา track address ของ ค่ะก็ตามที่กล่าวนะคะก็คือ Israel นะคะก็ นะคะ แจ้งมาว่านะคะ list ของ นะคะ wallet เหล่านี้นะคะ ก็ มาจากการที่ Binance account Binance ของ คนที่เป็นสมาชิก Hamas นะคะโอนไปกระเป๋าส่วนตัวของคนที่เป็นสมาชิก Hamas เหมือนกันนะคะแล้วก็โอนเงินโดย หลายหลายครั้งหลายยอดนะคะแล้วก็แต่ละยอดมีเงินเฉลี่ย 3,900 ดอลลาร์นะคะ Chain Argos ก็กล่าวนะคะบอกว่า Israel National Bureau นะคะ for Counter Terror Financing นะคะซึ่งคือชื่อองค์กรเขานะคะ กล่าวนะคะบอกว่าการโอนนี้เป็นการโอนใน stable coin ซะส่วนมากนะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ไม่มีการโอนแบบครั้งละ นะคะ หลายสิบล้านดอลลาร์หรือหลายร้อยล้านดอลลาร์นะคะ ตรงนี้เนี่ย stable coin นะคะก็ นะคะ ส่วนมากก็จะโอนนะคะ เป็น นะคะ USDT นะคะ แบบ ที่เป็น Tron Chain นะคะ แล้วก็การโอนเหล่านี้นะคะ การโอน ที่พบที่ทำการ track โดย Blockchain Analytics Firm Chain Argos นะคะก็ พบว่านะคะ คนที่มียอดเงินโอนสูงที่สุดนะคะคือ มีเป็นที่เป็นกลุ่มที่ Israel ทำการเพ่งเล็งนะคะเป็นกลุ่มที่ Israel อ้างว่านะคะเขาเป็น กลุ่มเฮสโบลานะคะซึ่งคือกลุ่มศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ เชื้อชาติเลบานอนนะคะแล้วก็เป็นกลุ่ม กึ่งทหารกึ่งการเมืองนะคะ แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นการโอนใน Tron Chain แล้วก็เป็นการโอน USDT USDC TUSD แล้วก็ USDD นะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะก็ NBCTF นะคะซึ่งคือ ย่อมาจาก Israel National Bureau for Counter Terror Financing นะคะก็คือ อย่างที่กล่าวไปนะคะหน่วยงานการ ปราบการก่อการร้ายของประเทศ Israel นะคะก็กล่าวบอกว่าเขา ยึด Binance Account นะคะทั้งหมด2 Account แล้วก็ เขาทำการ นะคะพยายามที่จะหยุด การ นะคะ หยุดการนำเงินเข้าไปสู่ กลุ่ม Hamas แล้วก็กลุ่ม Hezbollah นะคะเพราะว่าการนำเงินเข้าด้วยช่องทางธรรมดา Israel เขาบล็อกไปแล้วบล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าการนำเงินเข้า Hamas กับ Hezbollah ด้วย วิธีคริปโตเนี่ยเขาต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการบล็อกเพราะมันบล็อกยาก เขาก็เลยไปคุยกับ Binance แล้วก็ไปส่งคำสั่งแบบเอกสารรัฐบาลบอกว่าเนี่ยเรามีคำสั่งให้คุณบล็อกaccount นี้นะ freeze เงินตรงนี้ไว้เลยนะอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ตั้งแต่ปี 2021 Israel ก็ยึด Account คริปโตของ Hamas 190 Account แล้วนะคะ แล้วก็ ทำการ ปีนี้ก็ยึดเพิ่มอีกนะคะ ทำให้เชนากอสนะคะ ก็ พบว่านะคะ เมื่อนำเงินต่างๆ ตั้งแต่ ทั้งสกุลเงิน USDT USDC TUSD แล้วก็ USDD นะคะ ของปี 2021 ถึง 2023 จาก 190 Account นะคะ มาเฉลี่ยกัน พบว่ายอดโอนแต่ละยอดนะคะ มียอดเฉลี่ย 3,900 ดอลลาร์นะคะ แล้ว ก็มี แบบยอดโอนหลายครั้ง แต่ละยอดไม่ได้มากนะคะ ไม่ใช่โอนครั้งเดียว เพราะว่า เขากลัวว่า โอนแล้วจะไปไม่ถึงนะคะ เพราะกลัวว่าจะมีการบล็อกระหว่างทางนะคะ ซึ่งตรงนี้ เชนากอสก็บอกว่า นะคะ wallet ที่ทำการเชื่อมโยงกับArmy Capital นะคะ คือตรงนี้ มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ Israel เขาทำการ เรียกได้ว่า เตือนนะคะ ว่าแบบ ยอดนี้มีความแปลกๆนะคะ คืออย่างนี้ Army Capital นะคะ มันเป็น หน่วยงาน หนึ่งของ รัสเซียนะคะ คือแบบ เป็นหน่วยงานทางด้านคริปโตหน่วยงานหนึ่งนะคะ ของรัสเซีย แล้วก็ Israel เคยแจ้งว่า Army Capital เป็นของรัสเซีย แล้วยอดเงินโอนเนี่ย Israel บอกว่านะคะ นี่คือคำที่ Israel บอกนะว่า Army Capital มี ส่วนเกี่ยวข้องในการรับเงินโอนจากใครก็ไม่รู้ เข้าไปกระเป๋า Hamas เข้าไปกระเป๋า ISIS เข้าไปกระเป๋า Hezbollah นะคะ แล้ว Israel ก็ถ้าไม่เจอก็ไม่จับ ถ้าเจอก็จะจับแล้วก็จะยึดเงินมาเลยนะคะ ก็นี่คือ สิ่งที่ กลุ่มที่เป็นทางการของ Israel เขาออกมา กล่าวนะคะ ออกมาแบบทำการบล็อก กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้เงินไม่ไปถึง Hamas ไม่ไปถึง Hezbollah นะคะ ค่ะก็ตามที่กล่าวนะคะก็คือ Israel นะคะก็ นะคะ แจ้งมาว่านะคะ list ของ นะคะ wallet เหล่านี้นะคะ ก็ มาจากการที่ Binance Account Binance ของ คนที่เป็นสมาชิก Hamas นะคะ โอนไปกระเป๋าส่วนตัวของคนที่เป็นสมาชิก Hamas เหมือนกันนะคะ แล้วก็โอนเงินโดย หลายหลายครั้งหลายยอดนะคะ แล้วก็แต่ละยอดมีเงินเฉลี่ย 3,900 ดอลลาร์นะคะ เชนากอสก็กล่าวนะคะ บอกว่า Israel National Bureau นะคะ for Counter Terror Financing นะคะ ซึ่งคือชื่อองค์กรเขานะคะ กล่าวนะคะบอกว่าการโอนนี้เป็นการโอนใน stablecoin ซะส่วนมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีการโอนแบบครั้งละนะคะ หลายสิบล้านดอลลาร์หรือหลายร้อยล้านดอลลาร์นะคะ ตรงนี้เนี่ย stablecoin นะคะก็นะคะ ส่วนมากก็จะโอนนะคะ เป็นนะคะ USDT นะคะ แบบที่เป็น Tron Chain นะคะ แล้วก็การโอนเหล่านี้นะคะ การโอนที่พบที่ทำ